เดี๋ยวผมจะพา มาตอนกิ่งมะนาวนะครับ อันนี้ผมได้ทำการตอนไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทำวิธีการตอนมะนาว อันนี้ตัวนี้ผมตอนไว้อยู่ที่ประมาณ ประมาณสามสิบห้าวันนะครับ อันนี้คือตอนแล้ว แล้วก็ได้ผลแล้ว แล้วก็จะพามาทำ วิธีการตอนนะครับ โดยเลือกกิ่ง กิ่งที่เขามีอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกกิ่งนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับ เดี๋ยวให้เราเลือกเอากิ่งพันธุ์ แล้วก็ วัดเอาขนาด ประมาณสักขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขูดเอาเปลือกเขาออก ตอนนี้ผม ได้ตัดเอาเปลือกเขาออกแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องขูดไอ้ตัวที่เป็นเยื่อ ที่เขาเป็นเยื่อของมะนาวนะครับ อันนี้ต้องขูดออกให้หมด อย่าให้อย่าให้เยื่อเขียวมันเหลือ นี่ขูดออกเลยครับ ประมาณประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เดี๋ยวให้เราเอา เยื่อมะพร้าวนะครับที่เราเตรียมไว้ เอาชุบน้ำ ให้มันหมาดนะครับ แล้วก็ใส่รองถุงพลาสติก แบบนี้นะครับ แล้วก็หุ้มเลยครับ แล้วก็มีเชือกสองอันนะครับ หลังจากที่เราห่อเสร็จนะครับ ให้ทำการมัด มัดแบบแน่นๆนะครับ เหตุผลที่เราต้องมัดแน่นๆก็คือว่า เราจะไม่ให้อากาศเข้าเข้าไปใน ไอตัวกิ่งมะพร้าวเพื่อจะให้ ความร้อนของอุณหภูมิครับ เพื่อให้ รากเขา แตกได้ดีนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือตอนกิ่งพันธุ์มะนาว วิธีการทำก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปไปซื้อ แค่เรามีไอตัวมะพร้าวขุยมะพร้าวแห้ง แล้วก็ถุงพลาสติก แล้วก็มีแค่เชือกนะครับ แล้วก็ ทำสามารถทำได้เลย แล้วก็จะหุ้มได้ประมาณนี้นะครับ ก็รอประมาณที่ ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันเนี่ย เราก็สามารถไปปลูกได้ แต่ตัวนี้อยู่ประมาณ สามสิบกว่าวันนี้ก็ไปปลูกได้แล้วนะครับเนี่ย อันนี้โตหมดแล้ว นี่รากได้ชัดเจนเลย อันนี้ก็ไปสามารถปลูกได้แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปปลูกทีหนึ่ง โอเคครับ ก็ลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ตอน กิ่งพันธุ์มะนาว ด้วยวิธีการลดต้นทุน ที่ถูกนะครับ ลองทำดูครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าสนใจทำก็ลองทำดูได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ